เลเซอร์สีเป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับเครื่องถ่ายเอกสาร คือยิงเลเซอร์ไปที่ภาพบนกระดาษในการสร้างรูปภาพ หรือตัวอักษรซึ่งมีผลลัพธ์ที่ออกมาคุณภาพสูงและราคาเครื่องพิมพ์ก็จะสูงมากเช่นกัน ซึ่งเครื่องพิมพ์เลเซอร์จะทำงานได้เร็วกว่าเครื่องพิมพ์แบบพ่นหมึก และมีคุณภาพที่คมชัดและละเอียดกว่า ซึ่งทำออกมาได้ดีกว่าเครื่องพิมพ์ทั่วไปครับ
ครับต่อมาคือการทำงานของเครื่องพิมพ์เลเซอร์ครับ โดยใช้ผงหมึกทำงานร่วมกับแม่เหล็กไฟฟ้า และพลังงานไฟฟ้าสถิตครับ โดยการขับเคลื่อนด้วยลูกกลิ้งหรือดรัมครับที่มีพลังงานแม่เหล็ก ซึ่งทำหน้าที่ดูดผงหมึกให้ติดกับลูกกลิ้ง จากนั้นผงหมึกก็จะถูกรีดให้ติดกับลูกกลิ้งที่มีพลังงานไฟฟ้าสถิตอยู่ ซึ่งได้รับคลื่นไฟฟ้าจากคอมพิวเตอร์ จึงทำให้ลูกกลิ้งรีดผงหมึกติดกับกระดาษและออกมาเป็นภาพครับ
ต่อมานะคะคือวิดีโอเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเครื่องถ่ายเอกสารและเครื่องพิมพ์เลเซอร์ค่ะ